สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเจ้าตัว MOG Network นะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Monster of God นะครับ Monster of God Network เนี่ยก็จะเป็น เว็บ ขุดเหรียญ Network นะครับ ซึ่งเหรียญ Network เนี่ยมันยังไม่มีในตลาด แต่ว่าเราสามารถเข้าไปขุดได้ฟรี และอาจจะมีค่าในอนาคตอาจจะได้เข้าตลาด นะครับ ก็ ลองเข้าไปเปิดดูกันเลย นี่ก็จะเป็น เจ้าหน้าตาของ เว็บ MOG นะครับก็หรือว่า Monster of God Network นะครับ มันก็จะ ขุดให้เราฟรีๆนะครับ 0.1 MOG ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราสามารถเนี่ย กดได้วันละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ เขาก็จะบอกว่าเราจะได้เท่าไหร่ เราจะได้ 0.1 MOG ต่อชั่วโมง เว็บอันนี้นะครับก็ยังมีการอัปเดตแบบว่า สามารถไปอ่านข้อมูลในนี้กันได้นะครับ ซึ่ง ผมเพิ่งโหลดมาวันนี้เลยก็ยังไม่รู้ว่าข้อมูลของตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ผมแค่มาแนะนำเพราะมันดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ขุดไว้อาจจะ ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเลย เราสามารถขุดเก็บไว้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์ เว็บด้านล่างนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน message นะครับ เราสามารถคุยกับคนทั่วโลกได้เลยคนที่ใช้นะครับ นี่ก็จะเป็น แชทนะครับ แชทของคนที่เขาคุยกันนะครับผม ก็จะมีการฝากโค้ดฝากอะไรกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมนะครับ มาร่วมทีมกันเยอะๆนะครับ เราจะได้แบบขุดได้เร็วกันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมของผมไว้ด้านล่างนะครับ ก็เข้ามาร่วมกันเยอะๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น leaderboard นะครับ ซึ่งเว็บนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็ยังจะขุดได้ไม่ค่อยเยอะ ที่1เนี่ยยังได้เพียงแค่ 797.70 7600 เหรียญนะครับ ก็เหรียญนี้ยังไม่มีราคานะครับ ก็รอให้เข้าตลาด ซึ่งเราสามารถขุดฟรีเลย เราสามารถขุดเก็บไว้ได้ครับ ก็เข้าไปกดปุ่มเดียวมันก็จะขุดทิ้งไว้ให้เลย ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ชอบก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นี่เป็นคลิปที่ 2 ของผมนะครับ คลิปแรกก็จะเป็น เจ้าตัว ขุดเหรียญออนไลน์ อันนั้นได้จริงๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับผม